สวัสดีครับ เอฟ ซี soonthornchai ครับในคลิปนี้ จะพามาชม พืชสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดที่ได้บอกว่า เมื่อประมาณปี หกห้า เนี่ย ราคางามแล้วก็ ว่ากันว่า มีสรรพคุณด้านสมุนไพรเนี่ย เทียบเท่าโสมเกาหลีกันเลยนะครับผม หรือเหนือกว่าด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็ราคาช่วงนั้นก็ถือว่า ค่อนข้างแพงนะครับ ผมก็มีอยู่หนึ่งเถาหนึ่งกระถางนะฮะ ก็เพิ่งจะเติม ปุ๋ยเติม ดินปลูกให้เขาใหม่นะครับ ต้องอาขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับน้าหน่อยบ้านไร่วังพยอมที่ ได้แบ่งปันมาให้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นพืชสมุนไพรที่ มีสรรพคุณ เยอะแยะมากมายนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการบำรุง สมรรถภาพทางเพศ ท่านชายนะครับเนี่ยฮะ หรือง่ายๆก็คือเป็นยาบำรุงกำลังนะครับผมรสชาติก็ จะ ออกหวานอมขมนะฮะเนี่ยเนี่ย ลักษณะรูปร่างใบก็เรียวยาวได้ประมาณ สามถึง สี่ เซนติเมตรนะครับผมเนี่ย เส้นกลางใบเป็นลาย สีเขียวจางๆความยาวของเถาเนี่ยได้ประมาณ เกือบสองเมตรได้นะครับถ้าได้ปลูกเลี้ยงลงดินนะ ชมลักษณะกันนิดหนึ่ง ก็ ส่วนที่นำไปทานนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนใบหรือส่วนเถาแต่ที่ได้รับความนิยมคือ เป็นส่วนของหัวของเขานะฮะ ก็จะมีหัวใต้ดินนะ ทานสดหรือจะเป็นการตากแห้ง แล้วนำไปต้ม กลั่นเอาในส่วนที่เป็นน้ำตรงนั้นมาดื่ม ก็สามารถทำได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความเข้าใจที่ ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยก็ ปรึกษาแล้วกันสำหรับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้าน สมุนไพรนะครับผมเนี่ย อ่านี่ก็เรียกว่าพญารากหอมหรือ อบเชยเถานะครับ ว่ากลิ่นเขาเนี่ยก็จะคล้ายอบเชย นะ รสชาติก็จะออกหวานอมขมนิดๆนะ พามาชมลักษณะฮะเผื่อท่านใดพบเห็นนะ ก็จะมีมากตามป่า ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะฮะ เนี่ย พามาชมลักษณะครับ เพราะว่า พืชทุกอย่างทุกชนิดนะครับ บางครั้งอาจจะมองว่าเป็นวัชพืชแต่ถ้าได้เรียนรู้หรือศึกษาโดยละเอียดแล้วเขาก็ เป็นผักหรือว่าเป็นพืชสมุนไพร ที่ มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายนั่นเองนะ อันนี้นอกจากจะเป็นยาบำรุงกำลังก็ยัง ช่วยในเรื่องของ ขับลมในกระเพาะด้วยนะครับ เนี่ย ประโยชน์ก็ ค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายแต่ที่จะโดดเด่นก็เป็นเรื่องของการเป็นยาบำรุงกำลังของ ท่านชายนั่นเองนะครับเนี่ย พญารากหอมหรือ อบเชยเถาครับผม ครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็พามาอัปเดต พืชสมุนไพรที่น่าสนใจ ก็คือพญารากหอม ขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับโชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ